ขอถามหน่อย มาเรียนอยู่ไทยแต่ทำไมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยได้ อันนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าภาษาไทยยากมาก คือยากอีหลีทุกคน คือแบบบาง ถ้าคำทั่วไปอะสามารถอ่านได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นคำที่แบบทางการหรือว่าคำราชาศัพท์นี่คือแบบบางตัวก็อ่านไม่ได้เลย ตัวนู้นผสมตัวนี้อะ ด้วยความที่ภาษาลาวมัน ตัวสะกดมันไม่ได้เยอะไง แต่ที่ไทยมันเยอะมาก พอสะกดตัวนี้มาอยู่กับตัวนี้ มันจะอ่านไปอีกแบบนึง พอตัวนี้มาอยู่กับอีกตัวนี้ มันก็จะอ่านไปอีกแบบนึง ด้วยความที่เราไม่ได้เรียนตั้งแต่เด็กอะเนาะ เราเพิ่งจะมาเรียนอะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันยากค่ะ และอีกอย่าง อ่า ที่หนูเรียนอะ เขาไม่ได้มาสอนว่า เขาไม่ได้มาสอนว่าตัวนี้กับตัวนี้อ่านว่าแบบนี้แบบนี้ เขาไม่ได้มาสอนแบบนี้ เพราะว่าเขามาเข้าเนื้อหาเลยในการเรียนอะ เข้าเนื้อหาเลย เราต้องไปฝึกเองใช่ไหม ซึ่งหนูก็ฝึกอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ฝึกนะ แต่ว่าถ้าคำยากๆหนูก็ยังอ่านไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆที่แบบเข้ามาคอมเมนต์หรือให้กำลังใจนะ ต่อไปหนูก็จะพยายามฝึกฝึกภาษาไทยให้เยอะๆนะคะ จะได้อ่านได้ อันไหนที่อ่านไม่ได้ก็พี่ๆก็ต้องคอยบอกหนูด้วยนะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย